ครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นคืนที่สองในการร่วมเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่คุณยายโฮมบัวจันทร์นะครับ ครับ ทางเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากผอ.กศน.อำเภอไพรบึง และหลายๆท่านเจ้าภาพนะครับที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพมื้อนี้ ปกติแล้วบ้านหนองอีไทยนะครับ ยังยึดถือประพฤติประเพณีในลักษณะเก่าอยู่นะครับก็คือคำว่าเก่านี่ ก็คือ ตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ที่บ้านนะครับ ในเขตอำเภอ ในเขตจังหวัดศรีสะเกษนี่ส่วนน้อยนะครับ ที่นอกเมืองไปเนี่ย สิได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดนะครับ ซึ่งความสะดวกต่างๆ ในการมาร่วมเป็นเจ้าภาพแต่ละจุดแต่ละจุดนี่อาจจะแตกต่างกันนะครับ บางที่บางแห่ง มีสถานที่กว้างขวาง การ ร่วมเป็นเจ้าภาพ การประกอบพิธีกรรมทางศาสนาก็ ง่ายบางที่บางแห่ง สถานที่คับแคบก็เฮ็ดไปตามอัตภาพนะครับ ก็เคยปรึกษาหารือกันอยู่ว่าเฮ็ดจั่งใดเด้หมู่บ้านเฮาสิได้ มีทัศนคตินำ ศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดนะครับ หลายๆคนยุคใหม่ก็ อยากให้เป็นจั่งซั้นนะครับแต่ว่าก็ อยู่ในลักษณะที่ความเคยชินนะครับ ความนิยม ในลักษณะบ่อยากเคลื่อนศพ ของคุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้องที่ล้มหายตายจากไปนี่ ไปตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัด ก็เลยตั้งอยู่ที่บ้านนะครับ สถานที่นี้ ของคุณแม่เสนที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศล ยายโฮมบัวจันทร์นี่ครับซึ่งเป็น แม่ของท่านนี่ ก็สะดวกพอสมควรนะครับ คืนนี้ในการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ก็รู้สึกว่าได้รับความอนุเคราะห์จาก หลายๆท่านนะครับผอ.กศน.อำเภอไพรบึงท่านก็นำคณะครู ของท่านนี่มาร่วมเป็นเจ้าภาพนำกัน ท่านกศน.จังหวัดศรีสะเกษซึ่งถือว่าเป็นลูกหลานของท่านก็ไปทำงานอยู่หันก็ มาร่วมเป็นเจ้าภาพ ตลอดถึงฝ่ายองค์การ ท้องถิ่นนะครับ มีท่านรอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพคือกันนะครับ พ่อแม่พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านที่เดินทางมาก็ถือว่า อุ่นหนาฝาคั่งคือเก่าถือว่าเป็นกำลังจิตกำลังใจให้แก่เจ้าภาพนะครับผู้สูญเสีย ซึ่งวัฒนธรรมบ้านตาเฮาก็เป็นจั่งซี้นะตลอดนะครับ ในการมาร่วมเป็นเจ้าภาพของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังจิตกำลังใจแก่ผู้สูญเสียเนาะครับ ครับเพราะว่าอีก จักมือหนึ่ง การสูญเสียของเท้าก็มี นะครับในบ้านของเท้าก็ต้องมีนะครับ แต่เนื่องจากว่าบางคนบางท่านในครอบครัวอาจจะแตกต่างกันนะครับบางครอบครัวก็มีประชากรหลาย บางครอบครัวก็อยู่สองตายายนะครับ บางครอบครัว ก็มีแต่คนป่วยนะครับ เมื่อมีงานบ้านอื่น ก็บ่สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรม ใน งานบ้านอื่นได้สะดวกเท่าใดนะครับหรือคุณแม่เสนนี่คือกันนะครับท่านอยู่กับสองตายายนะครับ แม่ของท่านก็เก้าสิบเจ็ดท่านก็เจ็ดสิบกว่านะครับ เวลามีงานมีการบ้านอื่นท่านก็ไปบ่สะดวกเนื่องจากว่าแม่ของท่านก็เป็น โรคติดเตียงเป็น สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรง เป็นเวลาสิบสามปีนะครับคุณยายโฮม อันนี้ก็ถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งที่ยากลำบากในการที่จะไปร่วมงานกิจกรรมบ้านอื่นเฮือนอื่นนะครับ แต่ว่าเมื่อมีกิจกรรมงานของท่านนะครับพี่น้องก็มาให้กำลังจิตกำลังใจคือเก่านะครับ เพราะว่าทุกคนทุกท่านเข้าใจ ก็ถือว่าต้องขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจของพี่ของน้องนะครับ ผู้ใดที่หูจักผู้ใดที่คุ้นเคยผู้ใดที่มาร่วม นำกันตลอดก็รู้สึกว่าเออเสียดายนะครับ ผมเอง ถือว่าเป็น ลูกหลานของท่านผู้หนึ่งนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณแทนเจ้าภาพหลายๆนะครับที่แต่ละคนแต่ละท่านมาให้กำลังจิตกำลังใจเป็นเจ้าภาพคือเก่าปกตินะครับที่กตาเฮาก็ยึดถือประพฤติปฏิบัติกันมา เออเป็นเป็นประเพณีของหมู่บ้านนะครับ คณะสงฆ์ก็มีท่านเจ้าคณะตำบล เจ้า เจ้าอธิการนิรันดร์จักรธรรมโม นะครับเจ้าคณะตำบลปราสาทเยอสุขสวัสดิ์นะครับท่านก็มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เมื่อนี้ผอ.กศน.ไพรบึง ท่านก็มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส กะหลายๆท่านนะครับที่มารวมในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ อันใดอันหนึ่งที่มันขาดตกบกพร่องไป เพราะว่าทางด้านสถานที่อาจสะดวกแน่บ่สะดวกแน่นะครับเนื่องจากว่า บ้านเฮานิยมในลักษณะตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ที่ บ้านเจ้าภาพนะครับ สถานที่อาจจะบ่สะดวกปานใด ฟ้าฝน รู้สึกว่าใช้ได้นะครับ ฟ้าฝนบ่มานะครับโอ้ก็ดีแห้งครับทำให้การประกอบพิธีกรรมทางศาสนานี่สะดวกมากขึ้นนะครับ บางทีบางแห่งอาจจะ บางมื้อบางวันฝนตกหลายก็จืดแฉะไปพอสมควรนะครับ เพราะว่าแต่ละหมู่บ้านนะครับก็ เฮ็ดไปตามสถานที่เฮ็ดไปตามความเหมาะสม ที่จะเป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็ บ้านเฮายึดถือประพฤติปฏิบัติกันมาจังซี่เนาะครับ บางคนบางท่านก็ว่าอยากจะนำเสนอให้ไปประกอบพิธีกรรมทางวัดเลยนะครับ แต่ก็เป็นไปบ่ได้ยังเป็นความคาใจของพี่ของน้องอยู่ที่ต้องการอยากจะ นำศพไว้ที่บ้านนะครับจนครบสามคืนประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแล้ว แม้แต่บางท่านบางเฮือนนะครับอาจจะคับแคบ ยุ่งยากปานใดก็ต้องเฮ็ดนะครับต้องเฮ็ดอยู่ที่บ้านเจ้าภาพอันนี้คือถือว่าเป็น ความบ่สะดวกปานใดนะครับบางที่บางแห่ง ในพื้นที่นี้ก็รู้สึกว่าสะดวกพอสมควรนะครับ พี่น้องไปไทยมาก็คือจังสะดวกพอสมควร พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านที่ซอยกันมาตั้งแต่ต้นก็ ถือว่าต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ได้หลายนะครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องของหมู่บ้านนะครับเนาะ ผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจนำนะครับแต่ส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้อง